ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kanalab สวัสดีครับ เรื่องที่จะได้รู้หลังจากจบคลิปนี้ พระจริยวัตรของสมเด็จพระพันปีหลวง หรือสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ณ พระราชวังพญาไท พระราชวังพญาไทที่คนทั่วไปรู้จักกัน สร้างขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นที่กลางทุ่งนาที่รกร้างห่างไกลผู้คน เพื่อใช้เป็นที่ทรงพระสำราญอิริยาบถตากอากาศ และทรงทดลองการเกษตร และอุปกรณ์เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เป็นที่สำราญพระราชฤทัยของทั้งพระองค์และเหล่าพระราชวงศ์ใกล้ชิด วันนี้จะขอนำพระจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า ยามเสด็จไปที่พระราชวังพญาไทที่ระบุถึงชีวิตของชาววังฝ่ายในที่พระราชวังกลางทุ่งพญาไทได้อย่างน่าสนใจ โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ในตอนปลายรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างพญาไทขึ้นเป็นที่ทำการเพาะปลูกแบบอย่างฝรั่ง รวมทั้งมีการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ดกของฝรั่งด้วย เป็นการเริ่มแรกที่มีขึ้นในประเทศไทย โปรดให้สร้างพระตำหนักหลังย่อมๆ สำหรับเสด็จไปประทับแรมหลังหนึ่ง กับตำหนักสำหรับข้าราชบริพารฝ่ายในพักอีกหลังหนึ่ง มีพระราชดำรัสชวนให้สมเด็จเสด็จไปประพาสที่นั่นเนืองๆ เป็นที่สำราญพระราชฤทัยมาก ถ้าเป็นฤดูทำนา สมเด็จมักเสด็จไปในตอนเช้า ทรงดำนากับพระราชวงศ์ฝ่ายในจนถึงกลางวัน ทรงพักส่งน้ำ แล้วเสวยพระกระยาหารที่โรงนา อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระตำหนักนั้น ในเวลาเย็น เสด็จไปประชุมกันที่ตำหนักญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ในเขตพระตำหนักที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเสด็จทรงรถไฟฟ้าขับมาเองอย่างที่นี่ ทรงสนทนากันอยู่จนเวลาค่ำจึงเสด็จกลับ บางทีสมเด็จก็ประทับแรมณพระตำหนักบ้าง พร้อมด้วยเจ้านายบางพระองค์ ซึ่งเป็นที่ชอบพระราชอัธยาศัย คือพระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน พระองค์เจ้าแขไขดวง พระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง ทั้งสามพระองค์นี้เป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ ครั้งนั้นพญาไทยังเป็นที่เงียบสงบ อยู่นอกเขตสัญจรไปมา อากาศก็ดี เป็นที่สบายมาก ซึ่งในปัจจุบันนี้สถานที่นี้เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และนี่คือวัดปฏิบัติเป็นประจำของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ยามเสด็จไปประทับพักผ่อนณพระราชวังพญาไท และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นณพระราชวังพญาไทที่ตั้งอยู่ในอาณาเขตของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ใกล้กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เปิดให้ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชม และสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์พญาไทพาเลส ดอท โอ อาร์ จี เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง kanalab ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์